น้องจีจี้เป็นอะไรคะ โอโอไม่เป็นอะไรนะ เดี๋ยวนี้เขามีให้ทำพาสปอร์ตวันเสาร์อาทิตย์ที่ MBK Center แล้ว ไปกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจีจี้อยู่ที่สำนักงานหนังสือเดินทางปทุมวันที่ MBK Center พี่ฟุกกับพี่บริ้งจะมาแนะนำรายละเอียดค่ะ
ขอเชิญพี่ๆน้องๆที่ต้องการทำหนังสือเดินทางที่ไม่สะดวกไปทำที่ศูนย์ราชการหรือกรมการกงสุลสามารถทำที่
ศูนย์การค้า MBK Center ครับชั้น 5 โซน A จะเปิดให้บริการเวลา 10 นาฬิกา 00 ถึงเวลา 18 นาฬิกา 00 โดยทาง MBK จะมีทางตู้ self-service kiosk คอยให้บริการครับ ซึ่งสามารถถ่ายภาพด้วยตัวเองจนกว่าจะชอบครับ โดยมีทางเจ้าที่คอยให้บริการครับ
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย พี่ๆจองคิวออนไลน์มากันเลยนะ เดินไปตามเส้นทาง แล้วก็ไปรับบัตรคิวด้านหน้าได้เลยค่ะ วันนี้น้องจีจี้จะใช้บริการตู้อัตโนมัติค่ะ พี่ๆสามารถกรอกข้อมูลไปตามขั้นตอน และสแกนนิ้ว จากนั้นก็ถ่ายภาพ เอ้ย ไม่ใช่แบบนี้ ถ่ายดีๆสิน้องจีจี้ เก่งมากค่ะ จากนั้นก็ไปจ่ายค่าธรรมเนียมและค่าไปรษณีย์ รอเพียงแค่ 3 วันก็จะได้พาสปอร์ตแบบน้องจีจี้แบบนี้เลย แล้วพาน้องจีจี้ไปเที่ยวด้วยนะ
บ๊ายบาย